สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมที่นาครับ ที่นาเขตอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ อยู่เทศบาลตำบลหนองไข่น้ำครับ มีด้วยกัน2แปลงครับ แปลงละ3ไร่2งาน 29 ตารางวาครับ เราขายไร่ละ 480,000 บาทครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ครับ เราไปชมกันเลยครับ เริ่มจากถนน 1049 ครับ เส้นโคกสูงมาหนองไข่น้ำครับ เรามาเลี้ยวเข้าบ้านบึงดีหมู่2นะครับ วิ่งเข้ามาอีกประมาณสักโลนิดๆครับ ที่ดินของเราจะอยู่ในหมู่บ้านบึงลีครับ อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยครับ สวยครับ จะทำโคกหนองนาหรือจะทำปลูกบ้านอยู่อาศัยหรือจะทำการเกษตรก็เหมาะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆครับ เพราะเขตแถวนี้ตอนนี้ร้องกันหลักล้านขึ้นแล้วครับ เจ้าของอยากขายนะครับ ที่ดินเราอยู่ใกล้เทศบาลตำบลหนองไข่น้ำใกล้โรงเรียนประจำตำบลหนองไข่น้ำครับ อยู่ใกล้อนามัยครับ เส้น 1049 มีรถประจำทางวิ่งผ่านนะครับ ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวหมู่บ้านบึงลีแล้วครับ ถนนคอนกรีตสะดวกสบายครับ แปลงที่ดินของเราจะลงจากถนนคอนกรีตประมาณ 70 เมตรครับ เป็นทุ่งนาเขาเรียกทุ่งนาเขินๆครับ ไม่ลึกครับ เราจะเหมาะมากจะขุดทำโคกหนองนาทำบ้านอยู่อาศัยพักผ่อนครับ เหมาะมากๆนะครับ มาถึงแล้วครับที่ดินของเรา จะอยู่ซ้ายมือครับ เราจะเข้ามาจากทางสาธารณะประมาณ 10 กว่าเมตรครับ ที่ดินของเราก็จะติดทางสาธารณะครับ มาถึงแล้วครับ เริ่มจากแนวป่าเลยนะครับ ที่เราเข้ามาจะเป็นที่ดินในแปลงนี้ ที่เราต้องการขายครับ มองด้านทิศตะวันออกครับ จะมีหลังคาเพื่อนบ้านครับ เป็นที่นาสวยครับ หลังหมู่บ้าน แนวป่าก็เป็นเขตในที่ดินที่ต้องการขายนะครับ บางส่วนเป็นที่ไร่ครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นที่นาครับ จากแนวคันนาครับ มองตรงไปจนถึง ฝั่งบ่อครับ ยาวลงไปแปลงนี้ก็จะเป็นแปลง อีกแปลงนะครับที่3ไร่2งาน29ตารางวา แล้วอีก3ไร่2งาน29ตารางวาคือแปลงที่ติดชายป่าครับติดป่าเลยครับ รวมกัน2แปลงสวยมากครับมีทางสาธารณประโยชน์ครับด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกครับ เหมาะมากๆครับสำหรับ จะทำโคกหนองนา โมเดล หรือจะทำ การเกษตรครับ ที่ในตัวเมืองตอนนี้เริ่มหายากมากแล้วนะครับ ราคานี้ น่าซื้อหาไว้นะครับ ของเราอยู่ไกลตัวเมืองก็ประมาณ20 23 24 กิโลได้ครับ จากตัวโคกสูงมาก็ประมาณ8กิโลเมตรครับ สะดวกสบายครับ ใกล้ตลาดสดโคกสูง ใกล้โลตัสใกล้เซเว่นครับ แล้วก็อยู่ห่างจากวงแหวนรอบเมืองแค่2กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินของเราจะ ติดบ่อเพื่อนบ้านนะครับ บ่อไม่ใช่ที่ของเรานะครับไม่ใช่อยู่ในที่ของเรานะครับที่ดิน กับบ่อคนละแปลงกันครับ สวยครับที่นาเรียบเสมอครับ ด้านเลยป่าไปนะก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เราวิ่งผ่านเข้ามาครับ สนใจติดต่อยุธที่ดินโคราชนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม